أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับกับรายการวิถีรอมฎอนปีที่7รายการยังคงครบรสเนื้อหาทางด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลมาฝากคุณผู้ชมทุกวันตลอดทั้งเดือนรอมฎอนตั้งแต่เวลา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
4 น.ถึง 4.30 น.ทางททบ. 5 จัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผมมิรฟันเวหมะ
และดิฉันวิลามุนาวเราะห์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ จากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันเล่าจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าดุอาสามประเภทที่จะไม่ถูกผลักไสคือดุอาของบุพการี ดุอาของผู้ที่ถือศีลอด และดุอาของผู้เดินทาง รายงานโดยอัตติรมีซี
สำหรับรายการของเราในวันนี้นะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนั้น เราไปรับชมไฮไลท์กันก่อนครับติดตามกันด้วยช่วงแรกนะครับในช่วงของ Halal Insight ครับวันนี้เจ้าหน้าที่บริการวิทยาศาสตร์จะมาพูดคุยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมฮาลาลมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
และในช่วงที่ 2 ค่ะ ช่วง Halal Highlight เราจะพาคุณผู้ชมลงไปยังจังหวัดชายแดนใต้ ไปทำความรู้จักกับแกตออีแก คืออะไรนั้นห้ามพลาดเลยนะคะ
น่าสนใจมากๆเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พบกับช่วง Halal Insight กับดิฉันนูริซันมหมัดที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีฮาลาลนั่นเองนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีฮาลาลและก็นวัตกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยเราก็จะมาดูว่าขณะนี้เองเนี่ยมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีต่างๆมากมาย ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ฮาลาลนั้นมีการพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะคะ วันนี้เรามีวิทยากรทั้งสองท่านที่จะมาให้ข้อมูลกับทุกท่านค่ะ ท่านแรก ดร.พรพิมลหรือดร.ฮามิดามหมัดนะคะเป็นหัวหน้าฝ่ายบริการวิชาการและวิจัยของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นว่าที่ดร.อนัทเด่นยิ่งโยชน์เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ และเป็นหัวหน้ากลุ่มภารกิจบริการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ วันนี้อยากจะให้พูดถึงในเรื่องของพันธกิจในเรื่องวิทยาศาสตร์ฮาลาลให้ท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยค่ะ
ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะมีพันธกิจหลักก็คืองานวิจัย
อืม
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะเพื่องานคุ้มครองผู้บริโภคที่เป็นมุสลิมและก็ไม่ใช่มุสลิมด้วยนะคะซึ่งงานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์นะคะของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลหรือห้องปฏิบัติการเนี่ยเราก็จะมีการวิเคราะห์อยู่ด้วยกันทั้งหมด4การวิเคราะห์หลักนะคะก็จะเป็นทางด้าน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
กรดไขมันนะคะดูสัดส่วนของกรดไขมันแล้วก็การหาปริมาณแอลกอฮอล์ในผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มนะคะแล้วก็จะเป็นทางด้าน DNA นะคะการตรวจวิเคราะห์DNA สุกรนะคะในผลิตภัณฑ์อาหารแล้วก็อีกอันหนึงก็คือการตรวจวิเคราะห์เจลาตินค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ทั้ง4การวิเคราะห์ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการรับบริการจากบุคคลภายนอก
ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้ามีผู้บริโภคสงสัยผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในมือก็สามารถส่งตรวจได้ปกติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นอกจากงานบริการทางห้องปฏิบัติการนะครับอีกงานหนึ่งก็คือเป็นงานบริการวิชาการนะครับก็คือเราจะไปบริการวิชาการให้กับผู้ประกอบการรวมถึงประชาชนทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นงานด้านการวางระบบ HoW นะครับหรือระบบการมาตรฐานฮาลาลก็คือเป็นระบบที่เตรียมความพร้อมในการขอรับรองฮาลาลนะครับรวมถึงเรื่องของการจัดทำมาตรฐานฮาลาลสาขาต่างๆไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานเพื่อการท่องเที่ยวมาตรฐาน
อืมค่ะ
cosmetic มาตรฐาน
ค่ะ
supply chain นะครับเพื่อเป็น guideline ให้กับผู้ประกอบการนอกจากนี้เรายังมีงานด้านการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆให้กับผู้ประกอบการประชาชนได้อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ฮาลาลแขนงต่างๆด้วยครับ
อืม ค่ะ นั่นก็คือพันธกิจของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลซึ่งไม่ใช่แค่อยู่ในห้องปฏิบัติการนะคะที่ทำแลบตรวจสอบอย่างเดียวนะคะเราออกสู่ชุมชนด้วยออกสู่สังคมภายนอกด้วยใน
ใช่ครับบริการ
เพื่อประโยชน์
การที่จะบริการวิชาการหรือนำข้อมูลข่าวสารหรือเป็นข้อมูลทางด้านวิชาการในเรื่องของวิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยออกไปสู่สังคมเพื่อเป็นประโยชน์ด้วยนะคะ
วิชาการ ใช่ครับ ก็คือเหมือนเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่จากรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยสู่
ค่ะ
สู่ชุมชน
ภาคชุมชน
สู่ภาคชุมชนซึ่งก็ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยด้วยซ้ำนะคะไปสู่
ใช่ครับ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศด้วยเช่นกันก็จะเป็นที่ยอมรับในต่างประเทศในเรื่องของวิทยาศาสตร์ฮาลาลที่เกิดขึ้นที่แรกในโลกนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
จากที่ได้ฟังในเรื่องของพันธกิจเนี่ยแน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆก้าวหน้ามีเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีอะไรเข้ามานะคะโดยเฉพาะในช่วงของการเกิดสถานการณ์ระบาดเรื่องของโรคโควิดอะไรเงี้ยมันก็จะมีนวัตกรรมอะไรเกิดขึ้นมากมายในส่วนของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเองเนี่ยมีการต่อยอดงานในเรื่องด้านงานบริการหรืองานบริการวิชาการอะไรต่างๆเนี่ยต่อยอดอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะก็ในเรื่องของเจลาตินนะคะขอยกตัวอย่างเรื่องเจลาตินเจลาตินเนี่ยในอดีตเราสามารถระบุได้แค่ว่าอาหารนี้มีเจลาตินหรือเปล่านะคะ
อืม ค่ะ
ทีเนี้ยตอนล่าสุดเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาเทคนิคเพื่อที่จะวิเคราะห์ได้ว่าเจลาตินที่อยู่ในอาหารเนี่ยมาจากต้นกำเนิดหรือมาจากสัตว์ชนิดใดนะคะซึ่งเราก็จะมีการพัฒนาเทคนิคอยู่2เทคนิคด้วยกันนะคะก็จะเป็นเทคนิคทางด้านโปรตีนนะคะโดยใช้เครื่อง
ค่ะ
LCMS
อืม
นะคะแล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งก็คือเป็นเทคนิคทางด้าน DNA ค่ะก็คือสามารถที่จะระบุสปีชีส์ได้ว่ามาจากสัตว์ชนิดใดค่ะ
อืมค่ะอันนี้ก็จะเป็นการต่อยอดจากเดิมที่เป็นงานรับบริการใช่ไหมคะเพราะว่าเดิมก็คือพอส่งตัวอย่างมาตรวจแล้วเนี่ยจะตอบได้แค่ว่าจะรายงานผลได้แค่ว่ามีหรือไม่มีแต่จริงๆแล้วเนี่ยเจลาตินอย่างที่ทุกท่านทราบเนี่ยอาจจะมาจากปลาจากหมูจากวัวก็ได้เมื่อทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดงานวิจัยได้แล้วตรวจได้แล้วเนี่ยเราก็จะสบายใจมากขึ้นว่าแหล่งที่มามันคืออะไรเดี๋ยวจะให้ทางคุณอนัทได้เสริม
ใช่ค่ะ มีหรือไม่มี ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับงานวิจัยนะครับนอกจากงานทางด้านโปรตีนก็คือตรวจเจลาตินแล้วเรายังมีงานด้าน DNA อย่างที่ดร.พรพิมลได้บอกไปก็คือเทคนิคทางด้าน DNA เนี่ยที่ทางศูนย์พัฒนาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคทางด้าน Next Generation Sequence ก็คือเป็นเทคนิคการหา
Next Gen ลำดับเบส
ลำดับเบสของ
ก็เป็นเครื่องมือหนึ่ง
ใช่
ใช่
ค่ะ
เป็นเครื่องเราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า
ค่ะ
PGM หาระบุสายพันธุ์ว่าอย่างเช่นมีการปลอมปนเนื้อสัตว์เนี่ยบอกว่าเป็นเนื้อหมูเราสามารถบอกได้เลยว่าเป็นหมูสายพันธุ์ไหนหมูป่าหมูคุโรโบตะหมูหรือหมูทั่วไปก็สามารถระบุได้เลย
ค่ะเหมือนสามารถที่จะย้อนกลับไปที่ต้นตอได้ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สามารถที่จะดูในเรื่องของ ลำดับพันธุกรรมของสัตว์นั่นเองของสิ่งที่มีชีวิตนั่นเองนะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีเทคนิคที่รวดเร็วในการตรวจวิเคราะห์ทางด้าน DNA ก็คือเทคนิค Multiplex ซึ่งก็คือเป็นการตรวจสัตว์ต้องห้ามหรือว่าสัตว์ที่ไม่ฮาลาลเนี่ยพร้อมกันหลายสปีชีส์ในการตรวจเพียงครั้งเดียวครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ใช่แค่ระวังเรื่องหมูอย่างเดียวบางคนเนี่ยก็คือผลิตต้องการลดต้นทุนไปใช้สัตว์ที่แบบไม่ได้เป็นสัตว์เศรษฐกิจราคาถูกมาผสมด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ราคาถูก ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เราก็เหมือนกับสามารถที่จะตรวจได้หลายสัตว์
ใช่ครับเป็นการพัฒนาเทคนิคเพื่อป้องกันพอผู้ประกอบการหรือว่าภาคธุรกิจเนี่ยเขารู้ว่าศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเราเนี่ยสามารถตรวจได้ก็เป็นการที่เขาเนี่ยจะระวังไม่มีเกิดการปลอมปนนั่นเองนะครับเพราะว่าอย่างในเราได้เก็บข้อมูลมาว่าอย่างในอินโดนีเซียเนี่ยมีการใช้เนื้อหนู
อืม
มีการใช้
อ่าใช
ค่ะ
เนื้อสัตว์อื่นๆมาปลอม
่
ค่ะ
ปนในเนื้อวัวอย่างเงี้ยครับเราก็เลยพัฒนาเทคนิคเหล่านี้ขึ้นมาครับ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับสังคมได้ดีทีเดียว ทีนี้ ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแน่นอนเป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็น มหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยเอง และก็โลกเนี่ยมุ่งสู่ในเรื่องของงานวิจัย
งานวิจัย
ครับ
มหาวิทยาลัยวิจัยนั่นเอง ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลมีงานหรือพันธกิจหรือนวัตกรรมอะไรที่พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์กับการที่อยู่ภายใต้จุฬาลงกรณ์เอง หรือว่าเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้กับสังคมค่ะ
ค่ะการวิจัยที่ตอบโจทย์สังคมนะคะถ้าในเมื่อปีที่ผ่านมาเนี้ยนะคะเราก็มีเหตุการณ์สำคัญก็คือมีการปลอมปนเนื้อสุกรในเนื้อวัวนะคะแล้วก็เราก็ได้ทำการตรวจวิเคราะห์แล้วก็ทำการแก้ปัญหาตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีโจทย์วิจัยจาก
ค่ะ
ผู้ประกอบการที่ทำการส่งออกเนื้อนะคะซึ่งเป็นเนื้อจระเข้ซึ่งเขาพบว่ามีอาจจะมีการปลอมปนเนื้ออื่นเข้ามาในเนื้อจระเข้ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะ พัฒนางานวิจัยเพื่อที่จะตอบรับตอบโจทย์ของสังคมนะคะทั้งที่เป็นมุสลิมแล้วก็ไม่ใช่มุสลิม
ซึ่งงานวิจัยที่เราพัฒนาเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับฮาลาลโดยอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถพัฒนางานที่เป็นการแก้ไขปัญหาสังคมอย่างที่ดร.พรพิมลบอกได้แล้วว่าคือบอกเพราะว่าคนมุสลิมเนี่ยเราไม่ได้กินเนื้อจระเข้อยู่แล้วแต่การที่เราแก้ไขปัญหาในเรื่องของการส่งออกของประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งของจุฬาลงกรณ์ที่จะแก้ไขปัญหาให้กับสังคมนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆที่ตอบโจทย์สังคมใช่ไหมคะ
ครับผม
มันจะมีงานวิจัยหรือว่านวัตกรรมอื่นที่เหมือนกับอาจจะตอบโจทย์ในแง่ของมันมี waste product มีของเสียที่เกิดจากอุตสาหกรรมอะไรต่างๆแล้วมาผลิตเป็นงานวิจัยไหมคะ
ครับ ครับผมสำหรับถ้าเกิดเป็นการที่เอา waste product เนี่ยมาใช้ก็อย่างตอนนี้เรามีน้องนักวิจัยของเราเนี่ยได้พัฒนาเป็นเกี่ยวกับเรื่องเปลือกเอาสารสกัดจากเปลือกกล้วยเนี่ยมาสกัดแล้วก็มาทำเป็น
เปลือกกล้วย เจลแต้มสิว
เจลแต้มสิวแบบเป็นแผ่นฟิล์มติดบริเวณสิวนะครับก็อยู่ในช่วงของการพัฒนาอยู่นะครับ
เพราะว่าอย่างที่เราทราบถ้าเป็นกล้วยใช่ไหมคะเปลือกกล้วยเนี่ยแน่นอนเป็นวัสดุเหลือใช้ถ้าเป็นทางอุตสาหกรรมก็คือเป็นวัสดุเหลือใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับอุตสาหกรรมนั้นๆก็จะทิ้งไปซึ่งมันก็จะก่อให้เกิดในเรื่องของ
ใช่ครับ ขยะเอย
เวสขยะ
ขยะใช่ค่ะอันนี้ก็สามารถที่จะมาผลิตเป็น
ครับ
นวัตกรรมใหม่ๆให้กับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลและก็ให้กับประเทศชาติได้นั่นเองนะคะอันนี้ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรมนะคะวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีฮาลาลนะคะที่ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองเนี่ยได้พัฒนาเพื่อที่จะตอบโจทย์ทั้งในสังคมไทยและก็สังคมโลกนะคะแล้วก็เป็นที่พึ่งพิงเนื่องจากว่า
ใช่ครับ
ทางเหมือนเป็นแหล่งอ้างอิงในเรื่องของวิทยาศาสตร์ฮาลาลให้กับ ทั้งสังคมไทยและสังคมโลกนั่นเองนะคะวันนี้ของ Halal Insight ก็หมดลงแล้วนะคะในตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะและเรา3คนก็ขอลาทุกท่านกันไปก่อนนะคะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มันอยู่ในแม่น้ำมาแถวเนี้ยเรือนี้จะเป็นเรือของฝั่งอ่าวไทย มันก็จะอยู่บริเวณเนี้ย หน้าสงขลาหน้านครอะไรแถวเนี้ย มันเป็นแล้วแต่แล้วว่าเรือมันจะอยู่ประเภทเลสไหนอะรองไหน เยอะค่ะเยอะช่วงนี้เยอะแหละเพราะว่าเรือมันเพิ่งออก เรือมันเพิ่งออกหลังจากที่ว่าเขาจอดมาเป็น10 กว่าวันแล้วไงเนี่ยแล้วก็แม่ค้าตามแพใหญ่ๆเขาก็มาเบตงนารา เขามาทั่วแหละแถวเนี้ยตั้งแต่ฝั่งนาราลงมาเบตฝั่งทางนู้นแหละก็มีพวกที่ว่าส่งปลาให้มาเลด้วยก็จะมาซื้อต่ออีกทีนึง ดีกว่าไปซื้อต่อจากแม่ค้าอีกรอบ ถ้าว่าเป็นรถใหญ่ๆรถกระบะใหญ่ๆเขาก็จะขาย ไปส่งมั่งแล้วก็ไปขายตามตลาดถ้าว่าเป็นรถที่ว่าน้องว่ารถพุ่มพวงรถเล็กโชเล่เล็กๆเขาก็ตามหมู่บ้านที่ว่าเขาเล่ขายอ่ะมีผักมีอะไรพร้อมแบบนั้นแหละ ใช่ชาวบ้านก็มาซื้อ5 โลแต่ว่าต้อง5 โลขึ้นไป10 โลขึ้นไปบางทีเขาก็เดินมาซื้อกันมันดีกว่าไปซื้อตรงนู้นไงตรงนู้นข้างในตลาดบางทีปลามันก็ซื้อจากนี้ก็ไปเอาราคาต่อใช่ไหมอ่ะ
Kak Mo duk Natawi rumah Kak Mo. Oh ada belaka dek oh ngah ikan, daging, ayam, sutong, kepoh ada belaka lah sikit-sikit cara tu. Bukan tak letih-letih tak apa kita beri ความสุข jual bek ni dek. Sehari sampai gelap pun letih tapi oh bek boleh buat kerja eh. Pak Man. 80 kilo. Itu yo. Bang ti ko hari tak ada nak tu kita ambil ada pikul dek. Kalau hari nak kita luk pariman sikit.
30 กว่าปีแล้วกะว่าเลยปี32 mula jual. Kita buat baik ni ya makan mudah dia. Cuba kata jadi mudah makan lah bagi kita ni. Makan lauk apa tak nak beli lah. อาทิตย์หนึ่งjual 4 hari ya. Maak roti. Lepas tu hari Ahad, hak senar hari. Hari Maak tu baik kita hari Islam eh. Ha, cara maya maak rumah tu lah. Hari Senin kak duk jual kot tel ni kum tepai, yo nak ni kum sa. Dok tak hari mula lagi. Tak hari mula dia banyak tu nak ya nak besar. Kalau nak tamban ni kita jual boleh, nak kapung lah ni. Kalau nak besar boleh. Nak tahu. Hak ประจำจ้า ike kemung, ike lolong. Ike lolong yo ke patai-patai boleh makan. Ada ikan lolong susah sikit, kemung ikan lolong. Ikan lain kita kesa ni noi-noi ikan lain. Kalau hak banyak kemung, lolong, ha dia yang kaya. Ikan lebih, kedai tu hari ni kita jual harga 50 dah. Lepas tu lebih tu esok kita load lah kakak.
ตัวน้อย
Buat murah lah. Tak boleh pegang lah harga. Jadi kata dah kelik pun tak apalah. Oh, ya bagi kek eh. Kalau misalnya tu dia mau duk jual dah, kita tak boleh pergi dah lah cuang tu. Kalau dia mau jual pagi, petang kita pergi. Pagi sekali tak boleh. Ya baik ni ya kena faham. Faham rusuk eh kalau kita buat bubuk tu, tak rasa hati lah ke. Beng wela. Dia mau lepas dulu. Saya kak dua. Tak sekali. Kalau kok ni kok pagi kak pergi dulu. Kalau kok nu dia mau lepas dulu. ประมาณ100 kilo dah. ทั้งวัน Tubik mari sini pukul 3. Kak kelik pukul ni. Kak bangun tidur 2:30. Kak mula koko. Lepas tu kak pergi siapa kok Nikum Tepai. ไปถึงลำลองแล้วก็นาทวี Rumah kak duduk Natawi.
ยอเป็นทางประจำมันเหมือน รถโดยสารประจำทางประมาณนั้นแหละ แต่ปีแค่เปลี่ยนว่าคนไอ้นี้เป็นสิ่งของอ่ะไอ้มึงยอตอนที่เดิมๆมันจำเป็นอ่ะ
เอา
<coughs> ถ้าเป็นไปได้ไม่อยาก ไม่อยากทำมันก็ไม่ใช่นะแต่พี่ก็มันด้วยความจำเป็นมากกว่ามันก็สิ่งที่เราชอบมันก็มีอีกแต่พี่กิตโตเป็นลูกชายคนเดียวไงเราต้อง
อืม
ถ้าเราไม่ทำแล้ว เขาก็ไม่ได้ทำอ่ะ30 กว่าปีตั้งแต่เขาอายุ15ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ผมก็ยังไม่เกิดด้วยซ้ำ ก็รถ มาแย่งพื้นที่เอาง่ายๆอย่างนั้นน่ะแล้วก็เราก็บอกด้วยความด้วยดีๆอ่ะเนาะ ถ้าเป็นไปได้อ่ะหาทางใหม่เถอะเพราะว่าเราทำตั้งนานแล้ว แล้วถูกเข้าบางคน ประเภทคนที่ว่าดื้อๆ
อืม
ก็ไม่ฟังก็ ดื้อรั้น
อืม
แต่ว่าสุดท้ายก็ เรามันคนนานแล้วไงก็ลูกค้าประจำของเราเราก็มีเขาก็เลยไม่ไหว สุดท้ายเขาก็เลย ยอมไปเอง
Kalau sepengak ada gulawe kukeng tu kita tak kira banyak, kita ingat rezeki demo, demo rezeki kita kita. Itu lah bahasa ya kena ada. Bukan kita sore buat kerja lah ni ya kena ada ke. แล้วแต่ลูกค้า demo demo ลูกค้าkita kita itu. Tapi jual jual baik dia kena ใจเย็นๆ dia. Dia tak boleh buat itulah. Demo nak pilih nak apa pun. Kena ใจเย็นๆ sikit lah kita. <laughs> Tak boleh buat gaduh-gaduh eh. Tu ลูกค้า tak sedap kot beli dari kita gaduh-gaduh oh. Sehari-sehari kat makan 18,000. Sehari tak banyak li. Orang kok saya betul banyak lagi kat mas sekadar ni ya. Kulit ke dengan ikan dengan tepung ทั้งคันรถni lah 18,000. Mosang lapis ลูกชิ้นไส้กรอก kalau kepuk bagi nak jual ni, lapis telur ikan. Kabak dia buat gula jual. Ada makan pak ada, kedai pak ada, ada belaka.
เยอะแบบนี้ทุกวัน
อ๋อ
วันศุกร์ วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์
ทำไมเราเลือกถึง3 วันนะครับ
อันนี้ผมไม่เลือกอันนี้ คุณแม่เลือก อันดับแรกวันศุกร์ ก็อย่างที่รู้ๆเนาะเราคนอิสลาม ก็ มีละหมาดมีอะไรเราก็เลยเลือกที่จะหยุดวันศุกร์ แล้วก็ วันอาทิตย์นั้น ไอ้นี้ไม่รู้เหตุผลจริงๆเพราะเมื่อก่อนขายอยู่วันอาทิตย์ แต่ว่าวันจันทร์นี่มันมีนัดใหญ่ที่นิคมเทพา ก็เลยหยุดวันนั้น
ทำไมถึงหยุดตอนที่มีนัดใหญ่อะครับ
เพราะว่าเราขายอยู่ในโซนนั้นไง ถ้า เมื่อมีนัด คนก็จะออกจากบ้าน เราก็เลยขายไม่ค่อยดี ก็เลย ก็หยุดดีกว่า
อืม
มันไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่กับ ลูก ผมเข้าใจดีอะว่า เออ พ่อแม่ต้องทำงานไม่มีเวลาอยู่กับลูกเลยอะ แล้วลูกรู้สึกยังไงอะ แต่ผมถ้าเป็นไปได้อะเราอยากเลือกงานที่มัน ให้เวลากับครอบครัวได้มากกว่านี้ ก็ อาชีพนี้มันเลี้ยงพ่อแม่เราได้แล้วก็ ทำให้เรามีทุกอย่างได้เพราะว่าอาชีพนี้ ก่อนจะมีรถตู้ก่อนจะมีสวนยางก็ มีอันนี้ก่อน มันก็คือ รากของเรา มันคือฐานของเรา ถ้าจะให้ผมทิ้งไปผม เสียดายนะ ผมไม่อยากทิ้งแต่ผมก็ พยายามหาทางจะทำยังไง ไม่อยากทิ้งรากของเราแต่ไม่อยากจะขายในรูปแบบนี้
มันไม่ต้องเดินทางไงลูก มาถึงหน้าบ้านเลยบริการก็ดีดี
Molek.
คือมันสะดวกอะลูก
มันมีครบทุกอย่าง
มีทุกอย่าง ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลย
Ni pakai.
แม่ค้าก็ใจดีด้วย
ใช่
ตลาดใกล้ๆไหมครับ
มีทุกวันลูกแต่ว่าสะดวกตรงนี้ดีกว่ามันมาถึงบ้านไงมันรู้สึกว่าเออนะเราไม่ต้องไปเดินมันไม่ต้องเสี่ยงอะไรด้วยลูก
ชอบ อ๋อ
ตรงนี้คือว่ามีทุกอย่างครบที่เราต้องการละ
อันนี้ซื้อไปขายใช่ไหมครับ
ไปขายต่อค่ะ
เป็นร้านอาหารหรือว่าไงครับ
อย่าเป็นร้านอาหาร
บอกมั่งเลยล่ะอาหารเลย
กลัวตามใจแม่ไง
นี่
เพราะเขาจะคัดสรรสิ่งดีๆมาให้เราแล้วไง
Jadi
เพราะเราไม่ต้องไปตลาด
satu tak kenapa.
ค่ะก็เดี๋ยวเอานี้30ตัวนะเลือกสวยๆให้ด้วยหมานวลเปิดแก๊สตั้งไว้บนเตา
เป็นลูกค้ากับมอมากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งเจอกับกามอค่ะที่จริงขายมา 30 ปีแล้วยังไม่รวยสักทีลูก
อ๋อ
Akak kalau tak jual ikan deh. Umur banyak dah kita deh. Kak mau nak turun modal buka kedai rocek rumah. Lepas tu jual kap kau baik teh. Jual hak masak, jual hak masak.
อ่า วะกระดานี่ lah
Ha, wak wah mentah ni teh. Ha, jual rumah lah. Buka dah.
กระทบหรอว่าสม
Pak kak mau kalau tak songkol katuk pun kita umur banyak dah eh. Dah nak buat tancai baik tu dah.
อ๋อ อ๋อ
Ha. Buka kedai rocek kita ke tua kena kerja kat tu lah pula. Tak awak main kerja kat ni dah.
เกษียณ
ประมาณ 2-3 tahun dah.
ทาช็อป ศูนย์รวมสินค้ามุสลิม หรือ Muslim Friendly Product จากทุกภูมิภาคทั่วประเทศ รับสมัครวางขายสินค้าวันนี้ ฟรีค่าแรกเข้า และกิจกรรมการพัฒนาการตลาดอีกมากมาย สมัครเลย ดำเนินการโดยมูลนิธิพัฒนาวิทยาศาสตร์ฮาลาลร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook ทาช็อปรีบสมัครกันเข้ามานะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะรายการทั้งสองช่วงที่เราได้นำเสนอไปเชื่อว่าทุกท่านน่าจะได้สาระและความบันเทิงอย่างครบถ้วนเลยนะคะ กับรายการวิถีรอมฎอนปี 7 นั้นยังคงครบรสไปด้วยสาระที่เรานำมาเสนอกับท่านผู้ชม ทุกวันตลอดเดือนรอมฎอนตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้ทานข้าวสหดแล้วอย่าลืมรับชมรายการของเราด้วยนะคะ
และท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราย้อนหลังทาง YouTube ช่อง HSC Channel และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ทาง Facebook Fanpage วิถีรอมฎอนครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ